ที่ศาลากลางบ้านพัฒนาหมู่ แปด ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นางจิตวัน หวังสุภกิจโกศล ที่ปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานี มอบโคแม่พันธุ์จำนวน สามสิบสี่ ตัว มูลค่า หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล นำไปเลี้ยงเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ และเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นางจิตวันหวังสุภกิจโกศลที่ปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานีเผยว่า กองทุนนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือเกษตรกร ให้อยู่ดีกินดีมีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน พร้อมแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในทุกมิติ และพร้อมสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนาอาชีพ เพื่อให้เกษตรกรไทยก้าวสู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลกต่อไปในอนาคต
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอะไรพี่